วันนี้หัวแม่มือบ่แดงแต่เขียวแตนเนาะวันนี้ <laughs> สวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีสู่เขามาเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าถ้าเจ้านี่นะเขาได้ยินอีปอจมอยากกินซ่าแล้วอีแม่ก็มาบอกเขาว่าอีน้องอีน้องเดี๋ยวแม่มาเน้อแม่ไปกาดกำ <laughs> และทันใดนั่นเองเมื่อเขาได้ยินจะนั่นแล้วก็หลับปากเขาแล้วก็นอวันนี้นะได้กินซ่าแน่ๆนะและทันใดนั่นเองอีแม่หรือว่าแม่ของเขาก็ปิกจากกาดมาพร้อมกับผักกาดหรือว่าลูกของปู้เขียวหางดอกเออเอ้ยไปมีอย่างนั้นซ่าจีนซ่าจีนของข้ากลายเป็นซ่าผักกาดเหียจ้อย <laughs> แต่บ่เป็นอย่างนอซ่าผักกาดก็ได้นอซ่าอย่างเดียวกันนั่นน่ะเอาละสู่เขาวันนี้เขาจะปาสู่เขามาแปลงซ่าลูกปู้เขียวหางดอกหรือว่าซ่าผักกาดสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต่ำมีต่ำเกิดนะถ้าถามว่าน้องคะน้องคะลูกปู้เขียวหางดอกคืออหยังคะเออมันก็คือผักกาดน้อยที่สู่เขาฮู้จักกันนั่นน่ะคนบ่เก่าคนเมียงคนเหนือบ้านเฮาเปิ้นว่าจะอ่านอีนะเริ่มแรกเลยนะสู่เขาก็จะต้องเอาผักกาดนั่นน่ะไปใส่ไปเด็ดหากมันออกเหียก่อนเน้อแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือนะล้างน้ำให้สะอาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะและหลังจากนั้นก็ให้สู่เขาไปจีพริกแห้งแล้วก็ต้มน้ำยำเนอะในน้ำยำน้ำซ่าหันมันก็จะมีอะไรอย่างก็น้ำเป็ดล่าอีนะน้ำห้าปลาร้าน่ะพร้อมด้วยเอ่ออย่างก็จีนปลาทูน่ะใส่ลงไปโคลโคลให้เข้ากันรอจนมันเดือดตะลุ่มตะลุ่มพอยังขมแล้วเราก็เป็นอันเจได้จากนั้นน่ะก็เฮือสู่เขาน่ะไปตำน้ำพริกเนอะน้ำพริกใส่ซ่าน่ะมันก็จะมีเอ่อข่าหอมขาวพริกแห้งที่เฮาจีไว้ตะกี้น่ะใส่ลงไปทำให้มันแหลกๆเนอะแหลกบ่ให้บ่ดีก็พอนะแล้วก็จากนั้นน่ะก็เฮือสู่เขาเง่นเง่นเอาปลาทูออกจากน้ำซ่าที่เฮาต้มตะกี้นั่นน่ะสูสียูยีมันเหียน้อยแล้วก็เอาไปอ่อยตัวน้ำยำแล้วก็พร้อมกับเครื่องพริกซ่าที่เฮาตำตะกี้นะเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วเนาะอะอย่างก็ซอยต้นหอมผักป้อมเหียน้อยพร้อมกับบะเขียพลอยอีนะเฮ้อเรียบร้อยแล้วก็เอาผักกาดของเฮานั่นน่ะใส่กะละมังเนอะแล้วก็ไอ้น้ำซ่าน้ำยำที่เฮาก้นไว้ตะกี้นั่นน่ะลงไปเสร็จแล้วก็เฮ้อสู่เขาโคเลยโคเลยเฮ้อเข้ากันก็เป็นอันใจได้นะแล้วก็ on top ด้วยต้นหอมผักป้อมเล็กน้อยอีนะเพื่อ texture และรสชาติในการรับประทานอีนะ <laughs> เอาละแล้วทีนี้ก็ตักใส่จานหนอแล้วละจะรออย่างแหมก็เสร็จละเมนูซ่าลูกปู้เขียวหางดอกก็ว่าซ่าผักกาดสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต่ำมีต่ำเกิดนะหน้าตามันก็จะอี้เลยสู่เขาหน้าตาบ้านๆยังสู่เขาเห็นเลยนะแต่ว่ารสชาติมันจัดจ้านแน่นอนเลยนะขนาดเฮาเป็นคนบ่มักผักกาดเนาะบ่มักผักกาดเตาใดนะตัวเฮานั่นแต่ว่าถ้าวันไหนมีเมนูซ่าผักกาดนี่นะรับรองว่าเข้าหมดหอสลวดเด้อขอบอกหยอกแล้วจะติดใจเออเอ้ยว่าแล้วก็หยอกกะหยอกที่แปลว่าเอาเข้าปากนะ